สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการเขียนลายวงจรด้วยปากกา permanent ลงบนแผ่น PCB หรือแผ่นปริ้นวงจรที่เราใช้จะเป็นวงจร Astable Multivibrator หรือวงจรไฟกระพริบโดยใช้ทรานซิสเตอร์นั่นเอง แผ่น PCB หรือแผ่นปริ้นนะคะ จะทำมาจากวัสดุที่เป็นไฟเบอร์กลาสผสมกับ Epoxy ซึ่ง Epoxy นะคะจะมีคุณสมบัติที่มีความแข็งแรง ไม่นำไฟฟ้า ทนต่อความร้อนนะคะ และที่สำคัญก็คือไม่ลุกลามไฟ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้นะจะเป็นด้านที่เคลือบทองแดงบางๆ ซึ่งด้านนี้นะคะเราจะนำมาทำเป็นลายวงจร หลักการของวิธีนี้นะคะ เราจะใช้ปากกา permanent วาดเส้นลายวงจรลงบนแผ่นทองแดง จากนั้นเราจะนำแผ่นวงจรไปทำการกัดปริ้นส่วนที่ปากกา permanent cover อยู่จะเป็นตัวกันน้ำยากัดปริ้นนะคะทำให้ทองแดงบริเวณที่เราวาดลายทองแดงไปนะคะ ไม่ถูกกัดออกนะก็จะเกิดเป็นเส้นลายวงจรขึ้นมา ขั้นตอนการเขียนลายวงจรก็จะเริ่มจากการทำความสะอาดแผ่น PCB หรือแผ่นปริ้นของเรา แผ่นปริ้นที่เราได้มานะคะก็จะมีคราบความมันหรือคราบไขมันที่เกาะอยู่บริเวณผิวแผ่นนะคะ เราจะต้องทำความสะอาดด้วยกระดาษทรายนะคะ อันนี้เป็นกระดาษทรายแบบละเอียด การทำความสะอาดเราจะใช้กระดาษทรายในการขัดแผ่น เริ่มจากการขัด ที่ขอบทั้ง 4 ด้านก่อนนะคะ ขัดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรง เราขัดเพื่อเอาคราบมันบริเวณผิวของแผ่นทองแดงออกแค่นั้น เมื่อขัดครบทั้ง 4 ด้านแล้ว เราก็นำกระดาษทรายมาวนหมุนตรงกลางอันนี้ก็จะเป็นการขัดที่ทั่วแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะออกแบบลายวงจรนะคะ โดยการใช้ปากกา permanent เขียนลายวงจรลงบนแผ่นปริ้นของเรา แต่ด้วยคุณสมบัติของปากกา permanent นะคะ มันเป็นปากกาที่ลบออกยาก หากเราวาดลายวงจรผิดก็แก้ไขได้ยาก เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้ทุกคนนะคะ ลองวาดลายวงจรลงบนกระดาษเปล่าก่อน ก็เริ่มจากเรานำแผ่นวงจรของเรานะคะ มาตีกรอบลงบนกระดาษนะเพื่อกำหนด Workspace ของเรา แผ่นวงจรที่เราได้นะคะ จะเป็นแผ่นวงจรขนาด2คูณ2นิ้ว ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนพื้นที่ทำงานหรือเป็น Workspace ของเรา การออกแบบลายวงจรนะคะ เราจะเริ่มจากการ Layout หรือการวางอุปกรณ์ก่อน ในวงจรนี้นะ อุปกรณ์ตัวแรกเลยนะคะ ด้านบนสุดเนี่ยก็จะมีตัวต้านทานทั้งหมด 4 ตัว ตัวต้านทานนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มี 2 ขา สิ่งที่เราจะต้องเขียนและวาดลงบนแผ่นปริ้นของเรานะคะ ก็คือเป็นจุดสำหรับเจาะรูใส่ตัวต้านทาน เราก็วาดไป 2 จุด จุดที่เราวาดนี้นะคะ เป็นจุดสำหรับเจาะรู เพื่อใส่ตัวต้านทาน ในการวาดนี้นะคะ เราจะต้องกำหนดระยะห่างของจุดให้มีความพอดีนะคะ หมายความว่าหากเราเจาะรูแล้วใส่ตัวต้านทานลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวต้านทานเนี่ยนะคะ จะต้องใส่ลงไปได้พอดีนะคะ แนบกับแผ่นวงจรได้พอดี หากเราเว้นระยะห่างระหว่างจุด 2 จุดที่แคบเกินไปนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าจุดของเรานะแคบเกินไป ลองนึกภาพตามนะคะ เราจะนำตัวต้านทานนะตัวนี้นะคะ ตัวต้านทานใส่เข้าไปในรูนี้นะคะ มันก็จะแคบนะ มันจะทำให้เราไม่สามารถใส่ตัวต้านทานลงไปได้สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะคะ เราจะต้องกะระยะให้มีความพอดี ถ้าสมมุติว่าจุดของเราห่างเกินไป ห่างแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่ตัวต้านทานนะ เราก็จะต้อง ยืดขาตัวต้านทานออกมาอีกนะคะ ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้แบบนี้ก็ใส่ได้นะ ก็แล้วแต่นะคะ การออกแบบบางทีไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อยู่ที่การใช้งานและความเหมาะสม ในวงจรนี้นะคะ มีตัวต้านทานทั้งหมด 4 ตัว เราก็วาด ตัวต้านทานนะคะ รูสำหรับใส่ตัวต้านทานเนี่ยไปทั้งหมด 4 ตัวเลย เราก็กะระยะซ้ายขวาให้พอดีด้วยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นจุดสำหรับใส่ตัวต้านทานทั้ง 4 ตัว ตรงนี้เป็นจุดใส่ตัวที่1ค่ะ ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 จากนั้นนะคะ ในวงจรของเรามี LED นะคะ LED เป็นอุปกรณ์ที่มี 2 ขา 2 ขั้ว จุดของเรานะคะ จะต้องมี 2 จุดสำหรับใส่ LED ก็วาดขึ้นมาอีก 2 จุดนะคะ จุดนี้ใส่ขา anode นะ จุดนี้ใส่ขา cathode LED แล้วจะเป็นตัว capacitor ขา capacitor เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่มี 2 ขา เราก็จุดไป 2 จุดนะคะ จุดที่สำหรับใส่ capacitor ขาบวกนะกับจุดที่ใส่ capacitor ขาลบ capacitor แล้วก็จะเป็นตัวทรานซิสเตอร์ 3 ขา ขา C ขา B ขา E เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีทั้งหมด 3 จุด ขา C มีทรานซิสเตอร์ขา C นะคะ ขา B ขา E ในการเว้นระยะห่างของทรานซิสเตอร์เราจะต้องทำการเว้นระยะห่างให้พอดี เราต้องกะระยะนะคะว่าถ้าเราจุดไปนะคะ เราสามารถใส่ทรานซิสเตอร์ได้ไหมนะคะ เพราะขาทรานซิสเตอร์เนี่ยมันเป็นขาที่ไม่ได้ยาว โอเค ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาด้านขวาก็เหมือนเดิม เริ่มจากตรงนี้นะ ใส่ตัวต้านทานนะคะ 2 ขา ตัวต้านทานแล้วมาใส่ LED LED มี 2 ขา anode กับ cathode นะ อันนี้ใส่ anode อันนี้ใส่ cathode นะคะ จากนั้นเป็น capacitor ก็มี 2 ขานะคะ ขาที่เป็นขาบวก กับขาลบ Capacitor เนี่ยนะคะมันมีขาที่ยาวเราก็สามารถเว้นระยะห่างได้เลย capacitor แล้วก็เป็นทรานซิสเตอร์ 3 ขา ขา C ขา B ขา E อันนี้นะคะก็เป็นจุดสำหรับการวางตำแหน่งของอุปกรณ์ทุกตัว จากนั้นเราจะทำการลากเส้นเพื่อเชื่อมต่อวงจร อย่างด้านบนตัวต้านทาน4ตัวนี้นะคะมันเชื่อมต่อกัน เราก็วาดเส้นลายวงจรเชื่อมต่อกันได้เลย จากนั้นตัวต้านทานมาต่อกับ LED เราก็ลากเส้นมา ตัวต้านทานนะคะต่อกับ LED ที่เป็นขา anode นะคะ จากนั้นขาแคโทดของ LED มาต่อกับ capacitor ขาบวก และมาต่อกับขา C ของทรานซิสเตอร์ต่อกัน 3 ขานะคะ เราก็ลากเส้นต่อลงมาได้เลย จากนั้นขา E ของทรานซิสเตอร์นะคะมันต่อ ground ด้านขวานะคะก็เหมือนกันจากตัวต้านทานนะคะมาต่อกับ LED ขา anode นะคะขาแคโทดของ LED เนี่ยก็มาต่อกับขาบวกของ capacitor และขา C ของทรานซิสเตอร์ได้แบบนี้ ตรงนี้นะคะตัวต้านทานที่ 3.9K เส้นนี้มาต่อกับขาลบของ capacitor C1 เราก็ลากมาได้เลย อีกด้านหนึ่ง R 3.9K ตัวนี้นะคะมาต่อกับขาลบของ capacitor C2 จากนั้นนะคะเส้นนี้ขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวด้านซ้ายไปต่อกับขาลบของ capacitor C2 เราก็สามารถลากได้เลยนะคะ ต่อมาจากขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวด้านขวาตรงนี้นะคะไปต่อเข้ากับขาลบของ capacitor C1 ตรงนี้ นั่นหมายความว่าจุดนี้นะเราจะต้องมาต่อกับจุดนี้นะคะ แต่ในการวาดลายวงจรนี้นะคะ เราไม่สามารถลากจากขา B ไปขาลบตรงนี้ได้โดยตรง เพราะถ้าเราลากตรงนี้นะคะ เส้นลายวงจรเนี่ยมันก็จะเกิดการตัดกัน ซึ่งลายวงจรที่เราวาดนะคะ มันเปรียบเสมือนเส้นทางการไหลของกระแส ซึ่งมันไม่สามารถตัดหรือทับกันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือลากเส้นลายวงจรลอดผ่านอุปกรณ์ตัวอื่น อย่างในที่นี้นะเราก็ขึ้นมาตรงนี้ ตรงเนี้ยมันใส่ capacitor นะคะ เราก็สามารถลากผ่าน capacitor ขึ้นมาได้ เราต้องการมาเข้าจุดนี้นะ แต่จุดนี้กับจุดนี้มันก็คือจุดเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อถึงกัน เราก็เข้าจุดนี้ก็ได้ ถ้าเราดูในวงจรนี้นะคะ มันจะเหลือ VCC นะคะกับกาวเป็นจุดที่สำหรับต่อไฟเข้า VCC เนี่ยก็อยู่ด้านบน เราก็เพิ่มจุดกลมๆไปอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับใส่สายไฟเพื่อต่อไฟบวกเข้าวงจร ด้านล่างก็มีกราวอีกหนึ่งจุด โอเคนะคะ ครบแล้ว เมื่อเราออกแบบลายวงจรในกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะวาดลายวงจรด้วยปากกา permanent ก่อนที่เราจะใช้ปากกา permanent นะคะ เราก็ทดลอง หมึกปากกาของเราก่อนนะคะ ว่ามันติดดีไหมนะคะ มันมีหมึกเยอะไหม เราก็เริ่มจากการวาดตำแหน่งของอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็เริ่มจากตัวต้านทาน 4 ตัว จุดตัวต้านทาน 4 ตัวแล้วนะคะ ต่อมาก็เป็น LED LED ก็มี 2 ขา จาก LED ก็เป็น capacitor ขาบวกกับขาลบ จาก capacitor จะเป็นทรานซิสเตอร์นะคะ มี 3 ขา ขา C ขา B ขา E เมื่อเรากำหนดจุดวางอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการลากเส้นเพื่อเชื่อมต่อวงจร ตอนนี้เราเชื่อมต่อลายวงจรของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องเพิ่มความหนาและความเข้มของเส้น อย่างที่บอกนะคะว่าเส้นที่เรากำลังวาดอยู่นะคะ ถ้าเรานำไปกัดปริ้นนะ ส่วนที่ปากกา permanent cover อยู่เนี่ย มันจะไม่ถูกกัดออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะทำเส้นให้มีความหนาและมีความเข้มเพื่อที่เราไปกัดปริ้นนะคะ เส้นมันจะไม่ขาดหาย โอเคค่ะ มาเพิ่มความหนาของเส้นกันนะคะ การเพิ่มความหนาของเส้นนะคะ ก็คือนำปากกา permanent วาดทับในแผ่นปริ้นของเรานะคะ เวลาวาดก็อย่าให้เส้นชิดกัน เมื่อเราวาดเสร็จแล้วนะคะ เราลองเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าลายวงจรที่เราวาดเนี่ยมีส่วนไหนที่ชิดกันไหม ส่วนไหนที่ช็อตกันนะ แล้วส่วนไหนที่ มันมีความโปร่งแสงนะหรือเส้นขาดมีไหมนะคะ ลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่งถ้ามีก็ใช้ปากกา permanent นะคะ เติมเข้าไป จากนั้นนะคะเมื่อเราวาดลายวงจรเรียบร้อยแล้วนะคะ คิดว่าพร้อมและถูกต้องทุกอย่างแล้วนะคะ เราจะนำแผ่นวงจรของเรานะคะ ไปทำการกัดปริ้นด้วยน้ำยากัดปริ้น ชื่อทางเคมีของน้ำยากัดปริ้นเนี่ยก็คือเป็นเฟอริกคลอไรด์นะคะ มันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆ เราจะนำแผ่นวงจรของเรานะคะ ใส่ลงไปในขันน้ำยากัดปริ้นแล้วทำการเขย่าไปมา เมื่อเขย่าไปเรื่อยๆ ทองแดงรอบนอกนะคะ ก็จะหลุดออก จะเหลือแค่ส่วนที่เราวาดปากกา permanent ไปเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราวาดเส้นลายวงจรที่มีขนาดใหญ่ใหญ่ๆหนาๆเลย เราก็จะใช้เวลาในการกัดปริ้นน้อยลงนะคะ เมื่อเรากัดปริ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาล้างทำความสะอาดแผ่นปริ้นของเรานะคะ แล้วนำไปเจาะรูเพื่อลงอุปกรณ์อันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอสอนการเขียนลายวงจรด้วยปากกา permanent นักศึกษาทุกคนนะคะจะต้องลองคิดลองเขียนลองทำความเข้าใจกับการวาดลายวงจรด้วยตัวเอง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ